และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับก็คือ Lato Lato ทั้ง ห้า แบบเท่าที่ผมรวบรวมมาได้นะครับแหมรู้กันหรือเปล่ามันมีหลายแบบนะครับลาเต้ลาเต้ ลาโต้ลาเต้ตาค้างกันไปดี ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับอ่ะเคยเล่นกันหรือยังครับ Lato Lato ครับใครยังไม่เคยเล่นนี่เชิญนะครับรีบไปหามาเล่นซะนะครับตอนนี้ร้านขายของเล่นในโรงเรียนมีหมดแล้วนะครับไปหาเล่นกันนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ Lato Lato มันมีหลายแบบมากเท่าที่เห็นไปก็จะเห็นผมแบ่งเป็นสองประเภทละกันแบบลูกหนักและแบบพลาสติกนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะอ่าสามลูกนี้ สามลูกนี้คือแบบลูกหนักนะครับก็คือเจ็บถ้าโดนแขนโดนมือเจ็บนะครับส่วนสองแบบนี้ปลอดภัยครับเป็นแบบพลาสติกมันจะเล็กหน่อยแล้วก็เล่นยากหน่อยเพราะมันมีน้ำหนักนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไล่เล่นให้ดูทุกตัวเลยละกันนะครับดูว่าแต่ละตัวมันมีลักษณะพิเศษอะไรแบบไหนบ้างนะครับมาดูกันเลย อ่าเริ่มที่ตัวแรกสุดนี้เลยนะครับก็เป็นตัวที่น่าจะฮิตที่สุดแล้วแหละเพราะผมทำวิดีโอลงไปมีตัวเนี้ยวิดีโอของที่ผมรีวิวตัวเนี้ยเพื่อนๆดูเยอะมากนะครับเป็นลาโต้แบบที่ต้องถือเอานะครับถือแล้วก็เล่นนะครับมันจะมีแบบถือและแบบใส่มือนะครับอันนี้เป็นแบบถือนะเพราะฉะนั้นระวังหลุดมือนะครับถือให้แน่นนะอ่ะมาเล่นกันนะครับอันนี้แหละเป็นตัวที่ผมถนัดที่สุดแล้วเล่นแล้วคล่องที่สุดแล้วตัวอื่นยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับอ่านี่วิธีการจับครับก็คือไอ้ตรงพลาสติกเนี่ยเราก็จับไว้เลยจับมือไว้ตรงปมตรงนี้เลยนะครับอ่ะจับไว้ตรงปมตรงนี้แล้วก็เตาะก่อนเตาะให้มันแบบซ้ายขวาเอาเท่ากันก่อน ขึ้นลงขึ้นลงงี้อ่าโอเค อ่าพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วคิดว่าพร้อมแล้วสมาธิเรามาแล้วพอพร้อมกันหนึ่งสองสาม โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ประมาณนี้อันนี้คือไม่มีสมาธิพอเอาใหม่ทีเอาใหม่ทีอ่ะ ไม่ได้อีกแล้ว อ่าอะไรประมาณนี้แต่กล้องถอยทำไมถอยทำไมกลัวดิใช่ไหมคือมันเสียงดังมากอ่ะดูให้เพื่อนฟังนะถ้าเกิดสมมติว่านี่เป็นมือเรานะดูนะ
หวาดเสียว หวาดเสียว
โอ้อย่างหนักอ่ะมันแบบเนี่ยผมเล่นเนี่ยข้อมือนี่เจ็บไปหมดเลยนะครับเวลามันฟาดมาแรงนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวแรกนะครับเป็นแบบอ่าถือนะครับถือแบบธรรมดาคลาสสิกไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับ
โอ้
และตัวที่สองนี้นะครับงงสิปิดไฟทำไมเพราะมันคือลาโต้ เรืองแสงได้นี่เห็นไหมปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บมันจะเหมือนกับตัวแรกเป๊ะเลยครับนี่แต่ตัวแรกมันไม่เรืองแสง ตัวนี้แบบไฟวิบวับวิบวับซึ่งถ้าเล่นกลางคืนนี้เท่แน่นอนครับมาเรามาดูกันครับว่าเล่นจะเป็นยังไงก็คือตัวนี้มันได้ยังใหม่อยู่เชือกยังใหม่อยู่ยังตึงอยู่ยังเล่นไม่ค่อยได้อาจจะไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ไม่เป็นไรก็อยากโชว์ให้ดูนะครับได้ไม่ได้ช่างมัน เนี่ยแค่ต่อตรงๆยังไม่ได้เลยมันออกซ้ายออกขวาตลอดเลยมันใหม่อยู่นะครับเชือกมันแข็ง แล้วไป อืมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยังไม่คล่องครับ <laughs> เอาใหม่อีกที อืมไม่ได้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 อ่ะคือมันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆแต่ละตัวเลยทุกตัวเลยมันจะมีความแตกต่างกันนะอ่ะอันนี้ที่เห็นชัดเจนเลยคือลูกมันเล็กกว่าเห็นไหม เทียบกันลูกมันเล็กกว่าเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันจะอันนี้อันนี้คือตัวเรืองแสงนะนี่อ่าตัวเนี้ยน้ำหนักมันก็จะเบากว่ามันก็จะเล่นยากกว่าแล้วก็ดูตัวเชือกอันนี้คือจะเชือกใหญ่กว่าแบบแรกอันนี้คือเชือกจะค่อนข้างเล็กแล้วก็ยาวแล้วมันก็แข็งด้วยนะครับอ่ามันก็มีหลายแบบนะอาจจะต้องเล่นบ่อยๆก่อนเหมือนตัวนี้เชือกแบบแทบจะขาดสลายแล้วเนี่ยเพราะมันเล่นบ่อยมากนะครับตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่อาจจะยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่ให้รู้ไว้ว่ามันมีแบบนี้อยู่เป็นแบบถือเหมือนกันแต่เรืองแสงนะครับนี่เรืองแสงนะครับโดนแขนก็ เจ็บเหมือนกันนะอ่าอันนี้แบบที่สองนะครับ ต่อไปแบบที่สามครับอันนี้เป็นตัวยอดฮิตเลยนะครับหลายๆวิดีโอที่เราเห็นจะเป็นตัวแบบนี้ซะส่วนมากนะครับมันจะมีห่วงนะครับอ่าบางคนบางห่วงก็จะมีคาดตรงกลางบางคนก็ไม่มีไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับก็คือการเล่นเราต้องใส่ที่นิ้วอ่า เราใส่ที่นิ้วผูกให้แบบพอดีมือที่เราเล่นนะครับแล้วก็ต้องเอานิ้วก้อยสอดลงไปตรงกลางระหว่างสองอันอย่างนี้เพื่อแยกมันออกซ้ายขวา เจ้าตัวเนี้ยมันจะเล่นง่ายกว่าสองตัวแรกนะครับแต่ก็ควบคุมได้ยากอยู่ดีถึงแบบคือมันเริ่มต้นเล่นได้ง่ายแต่ว่าควบคุมให้นานๆยากเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู นะครับนี่เพราะว่ามันแบบจะแยกซ้ายขวาชัดเจนนะมันจะค่อนข้างง่ายเห็นไหมครับ อ่าเห็นนะ ปึ๊บได้ทีละไป อ่าเห็นนะคือตอนเริ่มต้นน่ะตุ๊บตุ๊บตุ๊บติดง่ายแต่ว่าจะรักษาให้มันอยู่นานยากหน่อยนะครับ หรือว่าผมอ่อนเองหรือว่าเขายังไม่เก่งเอง
อืม อืม
เออ อ้าเจ็บ มันเจ็บตรงมันเจ็บเนี่ยแหละมันเลยฝึกได้นานบ่อยๆไม่ได้มันเจ็บเนี่ยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับให้รู้ว่าเป็นตัวที่แบบใส่นิ้วที่มีห่วงใส่นิ้วนะครับเราใส่นิ้วปุ๊บจับปุ๊บล็อกอันนี้ข้อดีคือมันไม่หลุดมือแน่นอนนะครับพวกตัวเก่าใช่ไหมบางทีถ้าสมมติมือเราลื่นหรือว่าพลาดจริงๆอ่ะแล้วเล่นเล่นอยู่ฟึบหลุดมือได้มันหลุดมือได้นะครับตัวนี้ไม่มีทางหลุดนะครับต่อให้แบบจะเหวี่ยงหมุนอะไรยังไงมันติดมือเพราะเราพันกับมือเราไว้ไม่ต้องห่วงนะครับปลอดภัยมากกว่าแต่เหมือนเดิมฟังเสียง ก็ถ้าโดนมือโดนแขนก็เจ็บเหมือนกันนะครับอ่านี่ครับแบบที่สามครับอันนี้คือตัวรุ่นยอดฮิตแล้วกันผมไม่รู้จะเรียกชื่อมันว่าอะไรนะครับลาโต้รุ่นยอดฮิตนะครับ ตัวที่สี่ครับลาโต้จิ๋วมันจิ๋วจริงครับเล็กประมาณฝ่ามือผมเองนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนี่ฟังเสียง มุงมิงมากถ้าพลาดตีหัว สบายตัวนี้ดีมากครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อให้ลูกให้หลานเล่นควรจะเอาตัวนี้ก่อนนะครับวิธีการเล่นก็เหมือนกันเลยเราต้องตีให้สองลูกเนี่ยชนล่างกับชนบนชนล่างกับชนบนแค่นั้นเองนะครับซึ่งมันจะยากหน่อยเพราะมันเบานะมันจะค่อนข้างเบาการเล่นเราก็ต้องแบบ ไม่ได้อีก เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมมันมีวิธีสตาร์ทแบบส่วนตัวผม มาสิไม่ไม่มาเมื่อกี้ฝึกซ้อมอยู่ตั้งนานมา อ่า นี่ อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับนะก็คือมันจะเล่นยากเลยเพราะน้ำหนักมันเบานะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับวู้โอเคนี่ครับลาโต้จิ๋วครับแบบที่สี่อ่า ต่อเนื่องครับเมื่อกี้แบบที่สี่ตัวจิ๋วครับแบบที่ห้าตัวไซส์กลางครับผมเรียกไซส์กลางเขามีตัวใหญ่กว่านี้แต่ยังไม่มาอยู่ต่างประเทศครับเดี๋ยวมันจะมาค่อยรีวิวนะครับมาอันนี้คือลาโต้ไซส์กลางครับเหมือนกันเลยตัวเล็กน้ำหนักเบา โดนแล้วไม่เป็นไร ชิวๆโดนหัวฟาดมาฟาดมาชิวๆนะครับอ่ะวิธีการเล่นก็เหมือนกันแต่อันนี้อาจจะต้องใช้สมาธิหน่อยครับมันค่อนข้างใหญ่นะครับปึ๊บอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ่าโอเคไป นะคือนี้มันเริ่มเล่นง่ายกว่านะครับเพราะมันใหญ่มันควบคุมง่ายกว่า อะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยยังไม่เล่นได้ไม่ค่อยนานเล่นได้แบบนี้ง่ายหน่อยอ่ะนี่นี่อ่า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 แทนที่เก่าไปปึ๊บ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 อ่ะโอเคอะไรประมาณนี้นะครับนี่แหละแบบที่ห้านะครับมาแล้วโอเค อ่ะเพื่อนๆก็ไปเลือกกันแล้วกันนะครับชอบแบบไหนครับชอบแบบหนักๆแบบว่าเจ็บๆก็จัดไปครับแต่เล่นสนุกนะเสียงดังด้วยชอบแบบเบาๆง่ายๆพื้นฐานหรือว่าซื้อให้ลูกให้หลานเล่นนะครับก็เอาตัวเล็กแบบนี้ก่อนก็ได้ให้เขาโตหน่อยพอจะรู้ป้องกันตัวเองได้ก่อนค่อยเล่นตัวหนักๆพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบแบบไหนจัดไปเลยครับทั้งห้าแบบที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับขอถามหนึ่งคำถามครับเพื่อนๆชอบตัวไหนมากที่สุดครับคอมเมนต์บอกหน่อยครับส่วนตัวผมชอบตัวธรรมดาที่เป็นเรืองแสงนี้นะครับแต่ว่ายังเล่นไม่เป็นยังเล่นไม่ค่อยคล่องเดี๋ยวไว้ค่อยคล่องเดี๋ยวจะมาโชว์สเต็ปเทพๆให้ดูนะครับโอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับกับลาโต้ทั้งหมดห้าแบบที่ผมเจอมานะครับไปหาซื้อมาเล่นกันซะนะครับเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอ่าโอเคงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับช่วยผมรัวๆทุกวันไม่วันหยุดเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับอ่ามาเลย วู้ฮู้ อ่า yeah.